ลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณชัยพร แพภิรมย์รัตน์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวแสดงความยินดีที่ให้การสนับสนุนการจัดตั้งองค์กรเครือข่ายวัฒนธรรมภาคชาวมุสลิมชลบุรีขอเรียนเชิญครับ
Please welcome the Chonburi Deputy Governor to express his congratulations and support for the establishment of the Chonburi Muslim Cultural Network Organization.
เรียนท่านชัยพลสุขเอี่ยม ท่านอธิบดีกรมการศาสนาในฐานะผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านอาจารย์อรุณบุญชมเลขานุการจุฬาราชมนตรี ขอขออภัยครับท่านประสิทธิ์มหมัด เลขานุการจุฬาราชมนตรี ท่านนายกวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านนายกเมืองพัทยาตลอดจนคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดชลบุรี พี่น้องประชาชนผู้มีเกียรติที่อยู่บริเวณ ลานกิจกรรมแห่งนี้ครับ ผม ชัยพรแพภิรมย์รัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ในฐานะผู้แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมในพิธีเปิด งานมหกรรม วัฒนธรรมมุสลิมถิ่นพัทถิ่นพัทยาแอดพัทยา ถิ่นในวันนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็คงต้องขออนุญาตใช้โอกาสนี้ได้ ขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกเมืองพัทยา ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์เรื่องสถานที่ แล้วก็ขอบคุณความตั้งใจของพี่น้องมุสลิม ในส่วนของภาคตะวันออกทุกแห่งนะครับที่ได้มาร่วม กิจกรรมแล้วก็มาจัดแสดงทั้งในส่วนของสินค้ารวมทั้งอาหาร เรื่องราวความเป็นมารวมทั้ง สิ่งต่างๆที่เป็นวัฒนธรรมของ ศาสนาอิสลาม โดยพี่น้องชาวมุสลิมทั้งภาคตะวันออกได้มารวมกิจกรรมกันอยู่ที่นี่ตลอดสามวันสามคืน ในนามของจังหวัดชลบุรีต้องขอบคุณ ทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการผลักดันให้มีกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนนอกจากจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว เป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของพี่น้องชาวมุสลิมในเขตภาคตะวันออกแล้ว ยังเป็นการสร้างความสนใจรวมทั้ง เป็นการเผยแพร่ ศาสนาอิสลาม รวมทั้งกิจกรรมต่างๆที่พี่น้องมุสลิมได้ดำเนินการในกิจกรรมต่างๆในภาคตะวันออกได้มารวมกันอยู่ณที่แห่งนี้ ผมในนามจังหวัดชลบุรีต้องขออนุญาตได้เชิญชวนพี่น้อง ที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง ได้มาเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆที่จะจัดขึ้นในช่วงเวลาสามวันสามคืน บริเวณชายหาดพัทยากลางแห่งนี้นะครับเพื่อท่านจะได้รับรู้ว่า จริงๆวัฒนธรรมของพี่น้องชาวมุสลิมนั้นมีความหลากหลายมีความน่าสนใจแล้วก็สามารถเป็นอัตลักษณ์ที่น่าสนับสนุนให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายกันอย่างทั่วถึง วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้ได้อำนวยอวยพรทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ได้มีความสุข ขออัลเลาะห์ตอบแทนคุณงามความดีขอบพระคุณครับ
ครับผมนะครับขอขอบคุณนะครับคุณชัยพรแพรพิรมรัตน์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับผม